เด็กหญิงหนึ่งยังใส่ชุดนอนมาเอารถอยู่เลยนะครับเนี่ยรถ food truck ของนาง ดูดูดู
อะไรไม่ได้ก็ต้องได้
รถ food truck เนี่ย ขนของจะไปขายกันเนี่ย สู้ลุย ดูดูดูขาลุย นางยังใส่ชุดนอนมาขับรถอยู่เลยนะ รถคันนี้ก็ นางสามารถขับได้ดูดิโอ้โห แล้วคลัตช์นี่แข็งมากเลยนะ ไม่ธรรมดา เด็กหญิงหนึ่งขับรถแล้วเนี่ย จะไปรอดไม่รอดคอยดูกัน
แว้นรู้
รถเด็กหญิงหนึ่งพา
แว้นฟอแว้นฟอแว้นฟอหลอกเฟี้ยว
หญิงหนึ่งสู้ๆนี่ แม่หญิงก็นั่งอยู่นี่แหละแม่หญิงเลไลเป็นคนนั่งให้กำลังใจ
นั่งเก่งนั่งเก่งไป
เก่งดูขาดูขาแม่หญิงเลไลดิ
ช่วย ช่วย ช่วยเหยียบช่วยเหยียบเบรกไปอะไรไป
ดูแม่หญิงดูทำขาเก่งใหญ่เลยค่ะโอ้ย หลอดบลอดกันอยู่ตรงนี้ละจะพากัน โอ้จะพากันเนี่ยตรงสามแยกสี่แยกเนี่ยระวังให้ดีนะ ขับรถในสวีเดนนะเลนขวาด้วย แม่หญิงนี่ยิ่งไม่ถนัดเลยขนาดเลนซ้ายแม่หญิงยังผีบ้าผีบอ ถ้าเป็นเลนขวาเนี่ยโอ้บ่ต้องเอากันล่ะผัวบ่ให้ขับจ้ะ <laughs> สู้เด็กหญิงหนึ่งเขาไม่ได้เด็กหญิงหนึ่งเขาใจกล้าเขาทำได้หมดดู เขาขับรถเก่งอยู่แล้ว นี่ออกสู่ถนนใหญ่นะจ้าของสโลตเลียนะ เด็กหญิงหนึ่งออกถนนใหญ่แล้วนะตอนนี้ <laughs> สู้ๆ
สู้ๆใครจะมาแทรกกูเด้อ
<laughs> ผู้คำตอนนางขับรถนี่แหละ
กูคัน กูคันใหญ่เด้อ
<laughs> ดูนางขับได้แล้วรถ food truck นะ food truck นะไม่ใช่รถเก๋งรถอะไรนะ ไม่ใช่รถเบนซ์รถอะไรนะคะเนี่ยรถ food truck นะ นางสามารถขับเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเบิ่ง กล้าขนาดไหนใส่ชุดนอนขับ <laughs> ตอนช่วงบ่ายด้วย <laughs> โอ้ยสู้กับเขาเนี่ยถนนใหญ่ออกแล้วออกสู่ถนนแล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มันก็บ่ทันได้ดอกเนี่ย
ถนนใหญ่ง่ายกว่าถนนเล็ก
สู้ๆแค่นี้ล่ะพอเป็นน้ำจิ้มให้แม่ยายไก่ด่าเอา <laughs>